ทำอย่างไรเมื่อเผชิญกับความตึงเครียดและหาทางออกไม่ได้ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งที่ท้าทายชีวิตของเรา สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการพลังชีวิตกับผมเจริญยธิกุล หัวข้อที่จะมาคุยวันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายครั้งเราอาจจะต้องเผชิญกับมันและเราจะต้องแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เกินการควบคุม เกินกำลังและสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะยังรู้ได้หรือแก้ไขได้เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการให้กับเราอย่างน้อย 10 วิธีการนะครับ เมื่อเราต้องเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่างที่รู้สึกว่ามันเกินคาดมันเหนือการควบคุม ซึ่งหลายครั้งเราอาจจะอารมณ์เสีย หรือบางคนเขาเรียกว่าหลุดไปเลยนะครับ หรือบางคนควบคุมตัวเองไม่ได้ บางคนอาจจะแสดงอาการรวนยิ่งทำให้แย่กว่าเดิมนะตรงนี้ก็จะมาบอกนะครับว่าเราจะทำอย่างไร วิธีที่1นะครับ เมื่อเรารู้สึกว่าเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่าง และมันมีหลายเรื่องบางเรื่องเกินความควบคุมหรือเกินความเข้าใจ ผมเสนอว่าให้เรารับผิดชอบส่วนของเราให้ดีที่สุด และทำตัดสินใจเท่าที่จะทำได้ให้ดีที่สุดณเวลานี้นะอย่าโยนความรับผิดชอบ หรืออย่าหาว่าใครเป็นสาเหตุ แต่ต้องหาว่าเราจะแก้เหตุการณ์นี้อย่างไร ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เราจะต้องมาดูวิธีที่2ก็คือ เราต้องหาคนที่ช่วยเหลือคำว่าหาคนช่วยเหลือมี2มิตินะครับ มิติที่1คือ ลองปรึกษาผู้ที่มีความชำนาญยกโทรศัพท์คุย หรือหาคนที่มีประสบการณ์ มิติที่2นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าคนไหนที่เหมาะกับการจะแก้ไขตรงนี้ เพราะบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับเราด้วย แต่เขามีประสบการณ์ก็ปรึกษา แต่ถ้าหากรู้ว่ามีใครบางคนนะครับที่สามารถจะเข้ามาแก้ได้ก็ให้แก้ นี่คือวิธีที่2นะครับ คือหาความช่วยเหลือ อย่าพึ่งที่จะรวนหลุด แล้วก็ไปโทษคนอื่น หรือว่าตำหนิตัวเองนะครับ วิธีที่3นะครับ สิ่งที่เราจะทำได้คือใจที่สงบ อย่าเครียดนะครับ เพราะว่ายิ่งเราเครียด ยิ่งเราควบคุมตัวเองไม่ได้ เราจะทำผิดมากกว่าเดิม เราก็จะขาดสติปัญญา เราก็จะขาดการควบคุมตัวเอง มันจะทำให้สิ่งที่ตัดสินใจนั้นยิ่งเสียไป และวิธีที่4นะครับ หากว่าเรา รู้ปัญหาหรือรู้ว่ามันเกินการแก้ไขแล้วขอให้ เราได้ วางแผนแก้ทีละเรื่อง วางแผนแก้ทีละจุดแต่บางคนบอกว่าแต่บางเรื่องมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้คือเหนือการควบคุมแล้วก็ รอเวลา รอผลที่เกิดขึ้นมาแล้วค่อยๆแก้ไขซึ่งหลายครั้งเราจะเห็นว่าผลมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเพราะมันมีปัจจัยบางอย่างเข้ามานะครับเช่นพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงหรือพระเจ้ามีแผนการที่เหนือกว่านั้นหรือว่ามีคนบางคนเข้ามาช่วยมันทำให้เราเห็นว่ามันเหนือการควบคุมแต่มันก็อยู่ภายใต้การครอบครองที่มาจากพระเจ้านะครับวิธีที่5เราต้องตรองดูนะครับว่าสิ่งที่เราจะแก้ไขหรือหาทางออกนี้มันคุ้มค่าหรือไม่ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรถ้าหากเรารู้ว่าผลลัพธ์ไม่ดีนะครับก็ไม่ต้องทำเพราะหลายคนนั้นรู้สึกว่าการแก้ไขปัญหาคือต้องทำทุกอย่างไม่ใช่นะครับการไม่ทำบางอย่างก็เป็นการแก้ไขปัญหาบางอย่าง เหมือนกับเวลาเรามีปัญหาความขัดแย้งหรือทะเลาะกันหรือมีการตอบโต้กันเนี่ยบางครั้งการนิ่งการไม่พูดก็เป็นการแก้ไขปัญหาได้ดีกว่าที่พยายามจะพูดจึงบอกว่าให้ตรองนะครับดูว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรแต่ถ้านิ่งได้ก็ดีกว่าก็ควรจะนิ่งวิธีที่6นะครับขอให้เราที่จะประเมินสถานการณ์แล้วก็ยอมรับความเป็นจริง ว่ามันมีปัญหาจริงๆและเฝ้าดูนะคำว่าเฝ้าดูจำเป็นนะครับก็คือหมายความว่าเราต้องสงบเฝ้าดูว่าจะแก้อย่างไรเมื่อผลเกิดขึ้นแต่บางคนนะครับไม่เฝ้าดู ยกให้คนอื่นไปเลยนะครับมีปัญหาหรือว่าไม่รับผิดชอบไปเลยเราต้องสงบเฝ้าดูประเมินสถานการณ์ว่าจะแก้ไขอย่างไรโดยที่มีแผนสำรองด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันยังแก้อะไรไม่ได้นะครับแต่เราต้องเฝ้าดูแล้วมองว่าเราจะมีแผนสำรองได้อย่างไรดังนั้นวิธีที่6เนี่ยสำคัญมากเพราะตอนนี้มันแก้ไม่ได้มันมีวิกฤตมันไม่สามารถควบคุมได้ทั้งคนแล้วก็ทั้งสถานการณ์นะครับเราต้องมีแผนสำรองประเมินสถานการณ์และเตรียมแผนสำรองไว้ซึ่งถึงเวลาจริงๆก็เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ มันมีแฟกต์หลายอย่างในชีวิตเรานะครับเกี่ยวกับสถานการณ์เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับพระเจ้าแทรกแซงนะครับเราก็ต้องนิ่งนะมาดูวิธี7นะครับวิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สำคัญคือเราต้องรักษาใจ ให้สงบ อย่ารวน ให้ใจเราเนี่ยสงบให้ได้ คนเราเมื่อมีใจสงบสมาธิจะดี แต่ถ้าว่าใจไม่สงบนะครับ สมาธิเราก็จะไม่ดี และวิธีที่ 8 วิธีนี้ก็สำคัญนะครับ เราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดี ทำไมผมจะเน้นเรื่องดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าการดูแลสุขภาพเนี่ย เมื่อเราพักผ่อนเพียงพอ กินอาหารที่เป็นประโยชน์ เราจะมีสมาธิมีความอดทนสูงกว่าคนที่พักผ่อนไม่พอนะครับ เมื่อมีวิกฤตมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจที่ ยากและคาดคิดไม่ถึง นอนให้อิ่ม ดูแลสุขภาพ และให้จิตสำนึกช่วย มีนักธุรกิจหรือว่าผู้ประสบความสำเร็จหลายคนนะครับ เขาพูดถึงเรื่องการนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ให้จิตใต้สำนึกช่วยในการทำงาน คนเหล่านี้มักจะบอกว่าก่อนที่เขาจะนอนเนี่ย เมื่อมีปัญหายากๆ เขาจะบอกกับจิตใต้สำนึกตัวเองว่า ขอให้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ แล้วก็นอนไปนะครับ สังเกตนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยจะมีไอเดียใหม่ๆ สมองจะโล่ง ปัญญาจะเกิด เพราะจิตใต้สำนึกจะช่วยเราในการทำงาน ดังนั้น การนอนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราดำเนินชีวิตจิตสำนึกเราทำงานเนี่ยปกติ แต่เมื่อเรานอนจิตใต้สำนึกเราทำงาน ให้จิตใต้สำนึกมามีส่วนช่วยนะครับ การพักผ่อนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญยามเกิดปัญหาวิกฤตที่แก้ไขไม่ได้ วิธีที่ 9 นะครับ ขอให้เราฝึกที่จะมองมุมมองในภาพบวก หรือพูดอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคริสเตียนก็คือมองในมุมมองของพระเจ้า ในน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการให้เราล้มเหลวนะครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราพ่ายแพ้ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราที่จะต้องผิดหวังหรือว่าต้องการให้เราที่จะอับอาย แต่พระเจ้าต้องการช่วยกู้เรา ให้มองมุมบวก มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตว่าทุกเหตุการณ์เป็นการพัฒนา ทุกเหตุการณ์เป็นการที่เราจะได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มองมุมที่บวก มองว่าเหตุการณ์ร้ายบางเหตุการณ์ สิ่งที่คาดคิดไม่ถึงอาจจะมีอะไรที่เหนือกว่านะครับ ที่พระเจ้านำหรือพระเจ้าได้ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อเราจะได้ชนะจบดีแล้วก็มีความสุข ต้องมองมุมมองของพระเจ้านะครับ และวิธีสุดท้ายวิธีที่ 10 ที่จะเสนอตรงนี้ก็คือ ถ้ามันเกินกำลังเกินความคาดหมาย ก็มอบเรื่องนั้นไปกับพระเจ้า อย่าลืมที่จะอธิษฐานสำหรับชีวิตคริสเตียนนั้น พระเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรานะครับ เพราะพระองค์สัญญาไว้โรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 บอกว่า พระเจ้าจะช่วยคนที่รักพระองค์นั้นให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง ก็หมายความว่าเหตุการณ์จะร้ายอย่างไร ก็จะเกิดผลดีเพราะพระเจ้าจะทรงโปรดนำ และเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อ 11 บอกว่า เพราะเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่ทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้า แล้วเจ้าจะทูลเรามาอธิษฐานกับเราและเราจะฟังเจ้าดังนั้นเราต้องอธิษฐานนี่คือสิทธิพิเศษความอัศจรรย์หนึ่งของชีวิตคริสเตียนคือเรามีพระเจ้าที่จะช่วยเหลือเราอย่าลืมที่จะมาอธิษฐานแสวงหาพระเจ้าขอการช่วยกู้ช่วยเหลือการแก้ไขซึ่งสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติเกินที่มนุษย์จะเข้าใจก็จึงหนุนใจพี่น้องนะครับ10 วิธีในการที่จะแก้ไขเมื่อมีวิกฤตฉุกเฉินและสถานการณ์ที่เราควบคุมไม่ได้แต่ว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ